เซนนะว่านเซนหุนหุนขับมาเหียหุนหุนหุนเพื่อนชวนไปเก็บกระเทียมป่าอีกแล้วเพื่อนตอนแรกว่าจะไม่ไปพอดีซ่อมประตูช่างซ่อมประตูและแฟนยาย,ยังไม่ได้ไปเอารถเลยเขายังไม่โทรมาเลยยายก็เลยบอกโอ้โอไปดีกว่าเดี๋ยวรีบไปละ วิ่งก่อนเดี๋ยวไม่ทันเลยเวลาอีกสีนาทีดอกไม้ข้างทางดอกโบัวบกนะคะนี่เต็มเลยหยุดถ่ายคลิปก่อน <c oughs> มันสวยเนาะดอกไม้สวยมากเลยกินได้นะดอกไม้นี้ นว่านอนนี่ฟีลนอนนี่ฟีลดอกฟันสิงโตวสวยไหมเพื่อนๆสวยเนาะวิวบรรยากาศ ไม่เริ่มบานแล้วแต่เขาไม่สนใจเลยยายมาคนเดียวมาถ่ายให้ดูอาทิตย์หน้ามันเริ่มบานแล้วมันยังไม่บานเยอะไอดอกสีเหลืองๆด้วยหนูหนูน,นข้างบนเดี๋ยวอาทิตย์มายายมาถ่ายให้ดูอาทิตย์นี้ดูดิ

เวนวอร์มตันชแนลฟลือเตนชแนลเอฟเฟนเวนวอร์มเนี่ยโอ้โห full เนี่ย สวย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 ทั้งป่าเลยทั้งป่าเลยวันนี้ไม่หนาวนะวันนี้ไม่ร้อนนะถ้าร้อนมันจะออกบานเยอะกว่านี้อันนี้มันบานน้อยนอยมันบานยังไม่เต็มที่ดูดิเต็มป่าเลยนะ ดูดิเพื่อนๆดูเอาถ้ามันแดดออกกว่านี้นะอากาศอุ่นกว่านี้นะมันจะบอนใหญ่กว่านี้ดูดิดอกไปโบวกนะคะนู่นนป่าที่ยายผ่านมาเมื่อกี้มันยังไม่บานมันยังแบบร่มอยู่ ใบบัวบกใบบัวบกใบบัวบกวันนี้ไอ้นั่นสวยมากเลยก้อนเมฆ ับอสเอไสวยนะสวยนเิถึงแล้วจ้ากระเทียมขวา

da ja. ist ja, also in der Öffentlichkeit gegangen, also jetzt haben, dass auch ein

tempare em Temp. hmm. <tell>

Komm mal hier, Hund. Das sind sehr hübsche Hunde. Mal vor, okay, Tor. Kann